สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะอยู่กับปันปันพักษิชารายและรายการ iTelecom ค่ะ รายการเพื่อคนทันสมัยค่ะ คุณผู้ชมเปิดมาเจอปันได้เป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามโมงค่ะ และแน่นอนค่ะ ช่วงแรก iTelecom อัปเดตในวันนี้นะคะ ปันพาคุณผู้ชมค่ะ มาอยู่กันที่งาน ACS Expo สองพันสิบสาม ค่ะ บอกได้เลยค่ะว่างานนี้นะคะเขาได้รวบรวมนะคะ เทคโนโลยีใหม่มิติใหม่ทางด้านซอฟต์แวร์ เพื่องานสถาปัตยกรรมและการออกแบบค่ะ บอกได้เลยว่านะคะครั้งนี้บริษัทแอปพลิเคจจำกัดนะคะ ได้เปิดตัวค่ะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเวอร์ชันนี้นะคะเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะคะสำหรับงานออกแบบแล้วก็งานตกแต่งการออกแบบการก่อสร้างต่างๆนะคะ รับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องถูกใจแน่นอนค่ะกับซอฟต์แวร์ ArchiCAD เวอร์ชันสิบเจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูข้างในงานกันเลยดีกว่าค่ะว่าการเปิดตัวครั้งนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างแล้วเทคโนโลยีนี้มีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมอย่างไรนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ห้า ปีนับจากนี้เป้าหมายของเราคือสร้างความเท่าเทียมให้กับคนไทย อย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนประชากร ได้มีโอกาสเข้าถึง ได้ใช้ ได้รับรู้ ได้เห็น สัมผัสได้จริงกับชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้น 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 และดียิ่งขึ้น ด้วยโครงการ ยู เอส โอ ภารกิจขยายโครงข่ายบรอดแบนด์ให้เข้าถึงทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
ค่ะคุณผู้ชมคะและในสัปดาห์นี้ค่ะ ปันมีแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะ คุณประภาสตั้งอดุลรัตน์ค่ะ ประธานกรรมการบริษัทแอพพลิแคดจำกัดค่ะ และตอนนี้ค่ะ ท่านอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห คุณประภาสคะต้องบอกเลยว่างานวันนี้นะคะ ที่เป็นการเปิดตัว technology นะคะ โดยเฉพาะซอฟต์แวร์นะคะ ที่ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นเอ่อ ArchiCAD เวอร์ชันสิบเจ็ด
ครับ
นะคะ อยากจะทราบมากเลยว่าจริงๆแล้วตัวนี้ได้มีความใหม่ยังไง แล้วก็มีมิติที่แตกต่างยังไงบ้างคะ
ArchiCAD เวอร์ชันล่าสุดนะฮะก็เป็นเวอร์ชันที่
ค่ะ
สิบเจ็ด แล้วนะครับ
ค่ะ
เทคโนโลยีเขาก็ก้าวมาจนถึงขั้นที่แบบว่า คือเมื่อก่อนเนี่ยเราเราเขียนแบบนะครับด้วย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 คอมพิวเตอร์นะฮะ
ลายมือค่ะ
ก็ใช้เป็นสองมิติ
ค่ะ
นะครับตัว ArchiCAD เนี่ยพัฒนามา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับเพื่อเพื่อที่จะให้สถาปนิกหรือวิศวกรเนี่ยสามารถใช้งานสามมิติได้อย่างเต็มที่และไม่ติดขัด
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะในอดีตนี่นะฮะเวอร์ชันก่อนหน้านี้มันไม่มันไม่เสร็จ
อาจจะไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างที่ชัดเจน
คือเห็นแล้วนะคือเห็นแล้วเป็นสามมิติแล้วแต่มันไม่เสร็จคำว่าไม่เสร็จหมายถึงว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอคุณดีไซน์เสร็จปุ๊บคุณยังต้องไปเขียน drawing ใหม่เป็นสองมิติใหม่เพื่อที่ให้ช่างก่อสร้างเอาไปสร้างหรือไปทำรับเหมาผู้รับเหมาไปทำอีกที
ค่ะ ค่ะ
แต่โดยเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยธีมของเขาก็คือทำแล้วมันเสร็จ
เสร็จเลย
ขึ้น ขึ้นสามมิติแล้วนะฮะแล้วก็ทำจน
ค่ะ
detailing คือทำรายละเอียด drawing จบในกระบวนการเดียว
ค่ะ โอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้นะคะ
ครับ
รวบรวม technology นะคะ ที่มีความเรียกว่าว่ารุ่นใหม่แล้วก็มีมิติที่แตกต่างมากยิ่งขึ้นนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ อยากให้ฝากถึงเรียกว่าวัยรุ่นเยาวชนรุ่นใหม่กันหน่อยแล้วกันนะคะอย่างหลายคนเนี่ยอาจจะชอบเรียนด้านสถาปนิก
ครับ
หรือว่าบางคนเพิ่งจบมาเนี่ยอยากจะทำงานทางด้านนี้ แล้วก็มีคำแนะนำยังไงบ้าง แล้วก็เกี่ยวกับว่าจะจะใช้ซอฟต์แวร์รุ่นใหม่เนี่ยควรที่จะทำยังไงบ้างค่ะ
ครับแน่นอนนะฮะถ้าน้องๆหรือสถาปนิกวิศวกรรุ่นใหม่เนี่ยไอเดียต้องมาก่อน
ค่ะ
ไอเดียคุณต้องดีก่อนพื้นฐานคุณต้องแน่นนะครับเสร็จแล้ว tool พวกนี้เนี่ยนะฮะเราเลือกใช้ให้ให้ถูกเลือกใช้ให้เป็นนะครับถ้าเราใช้ tool ผิดมันก็เหมือนเราเขามีเขามีมอเตอร์ไซค์ให้เราขี่นะฮะแต่เราก็ไปขี่จักรยานอยู่นั่นนะแล้วมันก็ไม่ทันเขานะฮะการเลือกใช้ tool เลือกใช้อะไรพวกนี้ก็ก็ก็ลองดูนะฮะเพราะเดี๋ยวนี้ผมเชื่อว่าเด็กๆเก่ง
ค่ะ
นะครับเขาสามารถหาข้อมูลเข้า Google เขาดูได้หมดแล้วนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับบริษัทเรามีมีนโยบายที่จะสนับสนุนน้องๆนักศึกษาอยู่แล้วเรามีการแข่งขันประกวด Design Contest
อืม
ในในปีหน้าจริงๆก็คือปลายปีนี้
ค่ะ ค่ะ
มีหลายๆอย่างนะฮะ
มีกิจกรรมที่สามารถเข้าร่วมกับทางบริษัทได้เลยใช่ไหมคะ
ถ้าสนใจ ได้เลยได้เลยถ้าน้องๆหรือสถาปนิกรุ่นใหม่ๆ สนใจนะครับลองเข้าไปดูข้อมูลในเว็บไซต์เราได้ด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ
หวังว่าจะได้เจอกันนะครับได้ได้คุยกัน
ค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าวันนี้นะคะ เต็มอิ่มมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ โอ้โห ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณประภาสค่ะ ตั้งอดุลรัตน์ค่ะ ประธานกรรมการบริษัทนะคะแอพพลิแคดจำกัดค่ะที่ได้มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้คำแนะนำดีๆกับคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
อย่าลืมค่ะสัปดาห์หน้านะคะ เรายังมีอัปเดตให้ติดตามกันทางด้าน technology อีกมากมายค่ะ แต่สำหรับช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เพราะว่ารายการของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกมากมายติดตามได้สักครู่เดียวค่ะ
ห้า ปีนับจากนี้เป้าหมายของเราคือสร้างความเท่าเทียมให้กับคนไทยอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรได้มีโอกาสเข้าถึงได้ใช้ได้รับรู้ได้เห็นสัมผัสได้จริงกับชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นและดียิ่งขึ้น ด้วยโครงการ ยู เอส โอ ภารกิจขยายโครงข่ายบรอดแบนด์ให้เข้าถึงทัดเทียมทั่วไทย โดยกส